ท่านผู้ชมหลายท่านพูดถึงกรณีพรรคก้าวไกลจะจัดการกับคุณเจี๊ยบอมรัตน์ยังไง อันนี้ก็เป็นมุมที่น่าสนใจจริงๆนะ
อืม
อันนี้มองแบบตรงกลางเลย ไม่ถูกแน่ๆที่ไปใช้วิธีนี้ต้องไป ตั้งแต่ประเด็นเอาข้อมูลส่วนบุคคลมาเผยแพร่
ค่ะ
ถ้าทำขนาดนั้นนะ แล้วก็ไปหาถึงโรงงานเนี่ยน้องไป
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่เหมือนตัวคุณอมรัตน์ก็พยายามจะชี้แจงว่าเธอคิดว่าเธอใช้ประสบการณ์กับข้อมูลเพียงพอที่จะตัดสินใจแล้วว่าสิ่งไหนคือภัยสังคม
อืม
ภัยสังคมคือไม่ใช่ว่าตัวเองเป็นผู้ได้รับผลกระทบแต่เพียงลำพัง แต่เป็นภัยที่ชาวโลกออนไลน์ประสบร่วมกัน
อืม
คุณอมรัตน์ระบุอย่างนั้น แล้วเธอก็ยืนยันว่ามันไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าข่มขู่คุกคามตามที่มีกระแสปั่นเลยในสิ่งที่เธอทำเนี่ยเป็นไปอย่างสุภาพมีเหตุมีผล เห็นว่าล่าสุดเธอโพสต์แชทด้วยนะคะ เป็นแชทที่ได้คุยกับเหมือนคุยกับทางหัวหน้างานของเจ้าของเพจปีใหม่ปีใหม่เนี่ยค่ะ
อืม
โดยที่ทางบริษัทเนี่ยตอบกลับมาบอกว่าบริษัทไม่นิ่งนอนใจในเรื่องนี้นะคะ
อืม
วันนี้เราจะสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้ เมื่อพบว่ากระทำผิดจริงจะดำเนินการทางวินัยกับพนักงานตามระเบียบบริษัทค่ะ
แต่ความเป็นนักการเมือง
อืม
มีตำแหน่งหน้าที่
ค่ะ
อ่ามีปัญหา
ค่ะ
เดี๋ยวรอดูทางก้าวไกลแต่ผมดู
เนี่ยคุณอมรัตน์บอกนี่เป็นหลักฐานว่าไม่ได้มีการข่มขู่ใดๆ แค่ส่งข้อมูลให้บุคคลที่สามพิจารณา อืม
ก็มีประเด็นอย่างที่บอกไปนี่แหละ เอาเป็นว่าน้องใบไล่ดูจะให้เห็นรายละเอียด
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ของปีใหม่ปีใหม่ซึ่งตามข่าวระบุว่าเป็นแฟนคลับพรรคเพื่อไทย ได้โพสต์ข้อความถึงคุณเจี๊ยบอมรัตน์หลายครั้ง ลักษณะอ่ะน้องใบลองว่าไป
อย่างเช่นมีข้อความหนึ่งอะค่ะ เขียนบอกว่า อีเจี๊ยบพันละวัน อีตันพันเจ็ด แล้วก็เขียนว่าพันทั้งนั้นพันทั้งวัน
อืม
อ่ะ อันนี้ข้อความหนึ่ง มีอีกข้อความหนึ่งเขียนว่าอมรัตน์หรืออมนุษย์ นี่ค่ะ
อีกข้อความหนึ่ง
เขียนว่าอมรรัตน์แปลว่าเพชร อมรัตน์จึงแปลว่าอมเพชร แล้วก็มีคำผวนนะคะ
แล้วก็มีอีเจี๊ยก
อี
เจี๊ยกกอไก่นะ
ค่ะ นครสถุนทำอะไรอยู่ ปล่อยให้บ้านตัวเองมีแก๊งมาเฟียเฉา
อืม
ไหนว่ามากำจัด
อืม
เนี่ยค่ะ ก็อย่างนี้เป็นต้นก็จะมีข้อความลักษณะประมาณนี้
อืม นี่ฮะท่านผู้ชม
ค่ะ
และที่มันร้ายแรงในผู้ในแง่ของผู้คนที่ติดตามเรื่องนี้ก็คือเธอเคลื่อนไหวโดยเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย
ก็คือระบุเลยอะค่ะ คุณอมรัตน์เขียนว่าผู้โพสต์ชื่อเล่นชื่อนี้ อายุเท่านี้เกิดวันนี้แม่ชื่อนี้ที่อยู่นี้ ทาวน์เฮาส์สองชั้น ใช้สีรถนี้ รั้วบ้านทาวน์เฮาส์สีนี้ เป็นลูกจ้างบริษัทนี้ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์
อืม
แล้วก็ระบุนะคะ บอกว่าดิฉันยินดีให้ข้อมูล ชื่อนามสกุลจริงและอื่นๆกับผู้ได้รับผลกระทบ
แล้วก็ยังมีอีกใช่ไหม
ค่ะ คือพอทวิตอันนี้ใช่ไหมคะ ก็มีการโพสต์ภาพในเวลาต่อมา แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าไปเยี่ยมนิวเยียที่โรงงานมา ก็คือเหมือนกับภาพแลกบัตรมาเป็น visitor ก็คือผู้เข้าเยี่ยมแล้วก็มีชื่อว่าเป็นคุณอมรัตน์ที่ไปเยี่ยมที่โรงงานแห่งนี้แลกบัตรมา
อืม และ
ก็เขียนไปเยี่ยมนิวเยียที่โรงงานมาไม่เจอตัว เพราะออกไปหาลูกค้าข้างนอก มีโอกาสพบพูดคุยกับกรรมการบริหารท่านหนึ่ง กับผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล ขอขอบคุณทั้งสองท่านอย่างสูงที่ใส่ใจและรับปากว่าหลังบริษัทออกหนังสือเตือนให้เซ็นรับทราบแล้วจะช่วยดูแลสอดส่องพฤติกรรมด้วย
นี่เป็นกรณีที่ร้อนแรงพอสมควรเมื่อวาน กระทั่งแฮชแท็ก น้องไบรท์
อมรัตน์คุกคามประชาชนก็ติดเทรนด์ Twitter นะคะ
แล้วก็ปรากฏว่าอย่างที่บอกไปครับผู้ชมฮะ
คือ
ล่าสุด
อีกภาพหนึ่งที่คุณอมรัตน์โพสต์ในเวลาต่อมาก็เป็นภาพถนนแล้วก็มีบ้านเรียงเป็นทาวน์เฮาส์แล้วเขียนว่าจากโรงงานก็แวะไปเยี่ยมบ้าน
เหตุการณ์นี้ทำให้เจ้าตัว โพสต์ข้อความ ผมหมายถึงคู่กรณีของคุณอมรัตน์ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ปีใหม่ปีใหม่ ที่เราบอกเบื้องต้นไป เป็นการโพสต์แล้วส่งตรงถึงเลขาธิการพรรคก้าวไกลชัยธวัฒน์ตุลาธน
แล้วก็ส่งถึงคุณปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานคนที่หนึ่งด้วยเพราะว่าคุณอมรัตน์เป็นที่ปรึกษาของคุณปฏิพัฒน์นะคะ
อืม และ
แล้วก็ส่งถึงคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาและพันตำรวจทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ
เพื่อ
ระบุว่าขอความเป็นธรรมขอความคุ้มครองจากการถูกข้าราชการการเมืองเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัว
อืม
ข่มขู่คุกคามไล่ล่าแม่มดและใช้อำนาจหน้าที่บีบบังคับให้เอกชนสนองความต้องการให้ตน
แล้วเธอก็ไล่เรียงว่าเนื่องด้วยเมื่อวานนี้สิบเก้ากันยาเวลาเช้า
ดิฉันได้ทราบข่าวจากเพื่อน Facebook ว่านางอมรัตน์โชติปมิตต์กุลที่ปรึกษารองประธานสภาคนที่หนึ่งได้โพสต์และทวีตข้อมูลส่วนตัวของดิฉันอาทิชื่อเล่นอายุวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ที่อยู่หมู่บ้านรูปพรรณสันฐานที่พักอาศัยของดิฉันเช่นสีประตูรั้วบ้านสีรถยนต์ที่ดิฉันใช้รวมถึงระบุชื่อมารดาของดิฉันจำนวนบุตรของดิฉันและยังได้ระบุสถานที่ทำงานของดิฉันพร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่ทำงานโดยละเอียด
อืม
อีกทั้งยังแจ้งว่าหากใครต้องการทราบชื่อนามสกุลจริงและรูปของดิฉันให้ติดต่อสอบถามได้จากนางอมรัตน์นางยินดีมอบให้
อืม อืม
ซึ่งภายหลังจากนางอมรัตน์ได้โพสต์และทวีตไปไม่นานได้มีสื่อก็คือข่าวสดนำข้อมูลของดิฉันไปเผยแพร่ต่อและ Top News รายงานข่าว
อืม
จากนั้นได้มีผู้ใช้ Facebook และ Twitter จำนวนมากแสดงความคิดเห็นเชิงข่มขู่คุกคามด้วยถ้อยคำหยาบคายสร้างความเกลียดชังต่อดิฉันบางส่วนชักชวนกันมาทำร้ายดิฉันบางส่วนนำบัตรประชาชนของดิฉันไปปะในคอมเมนต์
อืม
บางส่วนเอ่ยชื่อจริงของดิฉันทั้งในโพสต์และ Twitter ของนางอมรัตน์ลุกลามมาถึงใน Facebook ของดิฉัน
อ่ะ
ในเวลาบ่ายโมงดิฉันได้รับทราบจากผู้จัดการบริษัทที่ดิฉันทำงานอยู่ว่านางอมรัตน์ได้โทรศัพท์เข้ามาหาเธอ
อืม
และส่งข้อมูลมาให้เธอทางไลน์กล่าวหาว่าดิฉันโพสต์หมิ่นนาง
อืม
อ้างว่าคนอ่านรู้ว่าดิฉันหมายถึงนางโดยนางอมรัตน์ได้ขอให้ผู้จัดการฝ่ายบุคคลตักเตือนหรือดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งต่อดิฉันต่อไป
อืม
ผู้จัดการฝ่ายบุคคลและผู้บริหารท่านหนึ่งของบริษัทได้สอบถามดิฉันซึ่งดิฉันยอมรับว่าโพสต์วิจารณ์การเมืองนักการเมืองและพรรคก้าวไกลจริง
อืม
โดยใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ
อืม
ไม่ได้ระบุชื่อสกุลจริงของใครไม่มีคำไหนสร้างความเสียหายและไม่ได้คิดร้ายหมายขวัญใครถึงชีวิต
อืม
ใช้สิทธิเสรีภาพตามกรอบกฎหมายทุกประการ
อืม
ซึ่งหากนางอมรัตน์รู้สึกว่าดิฉันทำความเสียหายให้นางนางก็สามารถดำเนินคดีตามกฎหมายได้
อืม
ทั้งนี้ดิฉันไม่ได้กระทำในนามบริษัทและไม่ได้โพสต์ในเวลางานเวลาที่โพสต์คือนอกเวลางานเช่นก่อนเริ่มงานพักเที่ยงหลังเลิกงานวันหยุดหรือวันที่ดิฉันใช้สิทธิ์ลางานทั้งสิ้น
อืม อืม
ซึ่งดิฉันได้แจ้งต่อผู้บริหารว่านางอมรัตน์เริ่มโพสต์เผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวของดิฉันก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งครั้งเมื่อกลางเดือนสิงหาคมโดยดิฉันไม่ได้ตอบโต้อะไรนางรุนแรงเกินไปกว่าการโพสต์อธิบายข้อเท็จจริงหักล้างข้อความเท็จที่นางกล่าวหาดิฉัน
อืม แล้วเธอก็อ้างไล่เลียงว่าเหตุมันเกิดหลังจากที่ประกาศยุติสงครามเหลืองแดง
ขอเชิญชวนเหลืองแดงสมานฉันท์เดินหน้าประเทศไปด้วยกันและขอโทษคนเสื้อเหลืองหากเคยใช้วาจาไม่สุภาพต่อกันในอดีตซึ่งการประกาศนั้นหลายสื่อได้นำข้อความของดิฉันไปลงข่าวทำให้ เอ็น จี โอ แกนนอนม็อบคนหนึ่งโพสต์และทวีตถามว่าดิฉันเป็นใคร
นางอมรัตน์
นางอมรัตน์จึงได้โพสต์เผยแพร่ข้อมูลด้านการศึกษาของดิฉันเพื่อตอบคำถามนั้น
อืม
แต่เป็นข้อความเท็จเกี่ยวกับตัวดิฉันกล่าวหาว่าเมื่อก่อนดิฉันรับข้อมูลจากอดีตนักการเมืองพรรคหนึ่งนำมาโพสต์
อืม
ดิฉันได้โพสต์อธิบายข้อเท็จจริงพร้อมแนบหลักฐานเป็นคำนิยมที่นักการเมืองท่านนั้นให้เกียรติเขียนในหนังสือของดิฉัน
อืม
โดยเนื้อความระบุว่านักการเมืองท่านนั้นได้ประโยชน์จากข้อมูลที่ดิฉันค้นคว้านำมาเผยแพร่ไม่ใช่ดิฉันไปรับข้อมูลจากเขามาโพสต์แต่อย่างใด
อ่า เธอโพสต์ยาวมากแต่ขออนุญาตนะ ท่อนถัดมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกรณีที่ทำงาน
เวลาบ่ายสามโมงวันเดียวกันนี้ผู้บริหารได้แจ้งดิฉันว่านางอมรัตน์ได้เข้ามาที่ทำงานของดิฉันได้ขอเข้าพบผู้บริหารและผู้จัดการฝ่ายบุคคล
โดยผู้บริหารท่านหนึ่ง
โดย ไม่ต้องการให้เรื่องลุกลามฟ้องร้องกันจึงได้แจ้งนางอมรัตน์ไปว่าได้ตักเตือนดิฉันแล้วและจะออกหนังสือตักเตือนให้ดิฉันเซ็นรับทราบเพื่อยุติการโพสต์ถึงนางอมรัตน์ต่อไป
อืม
ซึ่งดิฉันได้บอกผู้บริหารไปว่าดิฉันไม่ได้โพสต์ถึงนางอมรัตน์ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายหรือกฎระเบียบบริษัทใดๆแต่สิ่งที่นางอมรัตน์โพสต์ข้อมูลส่วนตัวของดิฉันต่างหากที่ละเมิดสิทธิเสรีภาพและหมิ่นประมาทดิฉันด้วยการโฆษณาสร้างความเสียหายและความไม่ปลอดภัยในชีวิตรวมถึงครอบครัวของดิฉันเพราะไม่รู้ว่าใครจะบุกมาทำร้ายคนในครอบครัวของดิฉันเมื่อไหร่
อืม
จากคอมเมนต์ที่คลุ้มคลั่งชักชวนกันมารุมทำร้ายบางคนบอกบ้านดิฉันอยู่ใกล้บ้านตนเองเขาสะดวกจะมาจัดการให้เป็นต้น
แล้วเธอก็บอกว่าเธอคือผู้เสียหายจากการกระทำของคุณอมรัตน์มีความเสี่ยงสูงถึงชีวิต
ไม่ใช่นางอมรัตน์เสียหายจากการกระทำของดิฉันแต่ทั้งนี้ดิฉันได้แจ้งผู้บริหารไปว่าดิฉันจะไม่แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษนาง
อืม
เพื่อไม่ให้กระทบต่อบริษัทและนายจ้างโดยมีเงื่อนไขว่านางอมรัตน์ต้องยุติการคุกคามดิฉันด้วย
แต่ปรากฏว่านางอมรัตน์กลับไม่หยุด
ยังโพสต์และทวิตเผยแพร่ข้อมูลดิฉันอีกสี่ครั้งครั้งแรกอ้างว่าผู้บริหารและผู้จัดการฝ่ายบุคคลจะทำทันบนดิฉันหนึ่งปี
อืม
ครั้งที่สองแจ้งแก้ไขข้อความเพราะบริษัทรับปากนางว่าจะจัดการดิฉันให้แล้ว
อืม
ครั้งที่สามทวีตภาพบัตรผ่านเข้าบริษัทขอพบผู้บริหารพร้อมระบุว่าได้มาพบและขอบคุณผู้บริหารโดยบริษัทจะออกหนังสือเตือนดิฉัน
อืม
และผู้บริหารยังรับปากว่าจะสอดส่องพฤติกรรมดิฉันให้ด้วย
ครั้งที่สี่
ทวีตว่าหลังออกจากบริษัทดิฉันแล้วนางได้มาเยี่ยมบ้านดิฉันด้วยพร้อมลงภาพที่พักของดิฉันประกอบ
ซึ่งทำให้เกิดการแชร์โพสต์และทวีตของนางต่อโดยมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก จำนวนมากเข้ามาแสดงความเยาะเย้ยดูหมิ่นเหยียดหยามแสดงความอาฆาตมาตร้ายอีกมากมาย เหตุเพราะนางอมรัตน์เป็นนักการเมืองพรรคก้าวไกลที่มีชื่อเสียงมีคนติดตามหลักล้านคน ดิฉันจึงจำเป็นต้องเรียนมาถึงท่าน เลขาธิการพรรคก้าวไกลรองประธานสภาปฏิพัฒน์คุณบัตรมูลหมัดนอมัทาและรัฐมนตรียุติธรรมเพื่อ ท่านผู้ชมฮะ
ขอความเป็นธรรมและขอคืนความรู้สึกปลอดภัยให้ครอบครัวของดิฉัน
และเธอก็สรุปว่าดิฉันเชื่อโดยสุดจิตใจว่าประชาชน
มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์การเมืองและนักการเมืองซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะที่กินภาษีของประชาชนโดยใช้สิทธิเสรีภาพตามที่รัฐธรรมนูญอนุญาต
ถ้า
นักการเมืองใดเดือดร้อนหรือเสียหายจากการโพสต์ของประชาชนนักการเมืองมีสิทธิ์ใช้กฎหมายคุ้มครองตัวเองได้ไม่ใช่ใช้ศาลเตี้ยจัดการ
และเธอก็ระบุบางตอนว่าเชื่อว่าจริยธรรมของนักการเมือง
และข้าราชการการเมืองจำเป็นต้องมีการใช้อำนาจหน้าที่ของข้าราชการการเมืองข่มขู่เอกชนบีบบังคับให้เอกชนดำเนินการใดๆต่อพนักงานของตน
อืม
เพื่อสนองความต้องการของข้าราชการการเมืองเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตและเสถียรภาพของประชาชนเช่นที่ดิฉันถูกกระทำจากนางอมรัตน์ซึ่งเป็นข้าราชการการเมืองควรถูกพิจารณาสอบสวนจริยธรรมจากหน่วยงานต้นสังกัด
และก็เชื่อว่าประชาชนของประเทศไทยควรได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ ต้องไม่ตกอยู่ในอันตรายจากการไล่ล่าแม่มดจากนักการเมืองข้าราชการการเมืองและหรือจากประชาชนด้วยกัน โดยเฉพาะพรรคก้าวไกล
ซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่เรียกร้องยกเลิกแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยอ้างว่าเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนมีฟรีสปีชวิจารณ์สถาบันกษัตริย์ได้โดยไม่ผิดกฎหมาย
อืม
พรรคก้าวไกลอ้างเสรีภาพในการพูดและการแสดงความคิดเห็นชักชวนให้ประชาชนมีส่วนร่วมกับการเมืองดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพรรคก้าวไกลจะพิจารณาพฤติกรรมไล่ล่าแม่มดของนางอมรัตน์สมาชิกพรรคของตนอย่างจริงจัง
อ่ะนี่เป็นจดหมายยาวเหยียดเลย ถึง คนที่มีตำแหน่งแห่งที่อย่างที่บอกไป แล้วก็เป็นประเด็นร้อนแรงแน่นอนคุณอมรัตน์อาจจะรู้สึกว่าเธอใช้ข้อความหรือเนื้อหาที่เป็นการกระทำที่รุนแรงในแง่ของภาษาและก็การเผยแพร่ในโซเชียล แต่วิธีการก็กลายเป็นประเด็นให้เธอร้องเรียนแน่นอนท่านผู้ชมฮะ ตั้งแต่การเปิดเผยรายละเอียด ข้อมูลส่วนบุคคลสถานที่พักที่ทำงานหรือการเข้าไปในสถานที่ทำงานนี้นี่เป็นต้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวรอดูปฏิกิริยากันต่อไป ขณะเดียวกัน คนปีใหม่ปีใหม่ก็ยังโพสต์ล่าสุดยาวอีกเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าสรุปบางช่วงบางตอนถามว่าปีใหม่จะทำอะไรต่อก็เดินหน้าต่อค่ะใช้ชีวิตปกติ เรื่องถูกคุกคามจากข้าราชการการเมือง
ก็รอฟังผลว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาจะดำเนินการกันอย่างไร ปีใหม่โพสต์และแท็กพวกเขาครบทุกคน
อืม
วันนี้เสื้อเหลืองเสื้อแดงสมานฉันท์เขาจะไปสภาเรียกร้องความยุติธรรมให้ปีใหม่อีกทาง
อืม
ท่านใดอยากร่วมกิจกรรมอยากช่วยปีใหม่ ก็ไปสมทบกับเขาได้ที่สภาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
ก็คงจะหมายถึงวันนี้กระมัง
ใช่ค่ะเพราะว่าเพิ่งโพสต์เมื่อเช้า
และ อืม
บอกถ้าไม่มีความคืบหน้าไม่มีการตอบสนองจากหน่วยงานนั้นๆ ค่อยว่ากันใหม่
อืม
ตอนแรกตั้งใจจะวางมือ เพราะพี่โทนี่กลับบ้านแล้วพรรค
คุณทักษิณเนี่ยนะ
พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลแล้ว เหลืองแดงสมานฉันท์กันแล้ว
อืม
อยากจะทำเรื่องสุขภาพวิชาการพุทธศาสนาเรื่องบันเทิงเพื่อคนไทยต่อ
อืม
แต่เจอเคสนี้คงต้องชะลอออกไปก่อน เพราะสังคมไทยยังต้องการแก้ไขเรื่องความเข้าใจในสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตยที่คลาดเคลื่อนอยู่มาก
อืม
จากเหตุคุกคามล่าแม่มดนี่แหละ
นี่ เชื่อว่าจะเป็นประเด็นร้อนแรงต่อแล้วก็เป็นกรณีที่น่าสนใจเพราะ เกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลอย่างที่ว่าเนี่ยท่านผู้ชมฮะขณะที่ตัวคุณอมรัตน์ทบทวนสักนิดหนึ่งเพราะอ่านของคุณปีใหม่ไปแล้วคุณอมรัตน์ล่าสุด
อืม เมื่อเช้า
ก็ยืนยันว่าก็มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบใช่ไหม
คือเธอบอกว่าเช้านี้ถึงแม้จะตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น แต่ดิฉันมีความรู้สึกผิดติดค้าง คิดว่าสมควรต้องออกมาขออภัยอย่างจริงใจ ต่อ toxic ในสังคมออนไลน์ที่ตัวเองมีส่วนสร้างขึ้นเมื่อวานนี้
อ๋อ อืม
คือขออภัยต่อ toxic ในสังคมออนไลน์ ซึ่งตัวคุณมารัตเธอมีส่วนสร้างขึ้น
ไม่ใช่คู่กรณีนะ
เธอเขียนอย่างนี้นะคะ
อ่า
ดิฉันยืนยันว่าได้ใช้วิจารณญาณและสัญชาตญาณในฐานะมนุษย์ ใช้พื้นฐานประสบการณ์และข้อมูลเพียงพอต่อการตัดสินว่าสิ่งไหนคือภัยสังคม
อืม
ภัยสังคมย่อมหมายถึงตัวเองไม่ได้เป็นผู้รับผลกระทบเพียงลำพัง แต่เป็นภัยที่ชาวโลกออนไลน์ประสบร่วมกัน
อืม
การกระทำตามวิจารณญาณส่วนตัวนั้นจะผิดถูกดีเลวอย่างไร ดิฉันยินดีรับผิดชอบทั้งทางสังคมและทางกฎหมายทุกประการ
อืม
ดิฉันก็จะพิทักษ์สิทธิ์ตัวเองตามกฎหมายต่อไปเช่นเดียวกัน
อืม
จากนี้ต้อง move on เพื่อไม่เพิ่ม toxic ให้สังคมออนไลน์อีกต่อไป
อืม
ที่เกิดไปแล้วต้องขออภัยซ้ำอีกครั้ง อย่างไรก็ดีในทางส่วนตัวดิฉันรู้สึกเป็นการตัดสินใจที่คุ้มค่า ทุกการตัดสินใจมีต้นทุนมีราคาที่ต้องจ่ายอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ทราบดีอยู่ อันหนึ่งขอยืนยันว่าในส่วนที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามนั้นเป็นไปอย่างสุภาพมีเหตุผลไม่มีสิ่งใดเลยที่ใกล้เคียงกับคำว่าข่มขู่คุกคามตามที่พยายามจะมีกระแสปั่น
อืม อืม
ดิฉันไม่ใช่เป็นผู้มีอิทธิพลไม่มีศักยภาพข่มขู่บังคับใครแน่นอนหากบุคคลที่สามที่เกี่ยวข้องมิได้เห็นพ้องด้วย
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราตามดูกันต่อไป นี่ก็น่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับท่านผู้ชมฮะ คุณอมรัตน์ระหว่างนี้ก่อนหน้านี้สักสิบนาทีได้ไหม
โพสต์ข้อความค่ะบอกว่าน่าจะเป็นโพสต์สุดท้าย
แปดโมงสี่สิบสองนาทีเออประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงละ
น่าจะเป็นโพสต์สุดท้ายสำหรับเรื่องนี้แล้วคือระบุว่าดิฉันเดินทางไปคนเดียวใช้บัตรประชาชนแลกบัตรเข้าถูกต้องได้รับอนุญาตและได้รับการต้อนรับที่ดีได้รับฟังผลการสอบสวนพนักงานบริษัทแล้วรู้สึกพอใจลากลับอย่างสุภาพ
อืม
ขอบคุณทุกกำลังใจ
อืม
คือเหมือนกับมีคนเขียนนะคะบอกว่าคุกข่มขู่คุกคามแบบไหนแลกบัตรเข้าโรงงานถูกต้องแถมสาธารณชนยังรับรู้มันเอื้อให้ทำผิดไหวหรอครับแบบนี้
อันนี้คือเจ้าตัว
คุณอมรัตน์เธอก็เลยเขียน
ล่าสุดถูกไหมฮะ
ค่ะ
ขณะที่คุณสุนัยผาสุขเมื่อเช้านี้ตอนสัก เจ็ดโมงสี่สิบ คุณสุนัยเนี่ยเป็นที่ปรึกษาองค์กรสิทธิมนุษยชนนานาชาติ Human Rights Watch ประจำประเทศไทย ได้ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ระบุ สิทธิมนุษยชนไม่มีสีไม่มีฝ่าย
ก้าวไกล
แล้วแฮชแท็กก้าวไกล
ไม่ควรเพิกเฉยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับปีใหม่ซึ่งละเมิดหลักการเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพที่พรรคยึดถือการใช้ศาลเตี้ยล่าแม่มดคุกคามกันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและผิดกฎหมายถ้าใครได้รับความเสียหายจากสิ่งที่ปีใหม่เขียนก็ควรแจ้งความดำเนินคดีตามสัดส่วนที่เหมาะสมไม่ใช่ทำแบบนี้
อืม แล้วก็พูดถึงรายละเอียดที่ปีใหม่โพสต์ที่เราบอกไปนั่นแหละท่านผู้ชม
ที่ขอความเป็นธรรมและขอความคุ้มครองค่ะ
อ่ะนี่ก็เป็นกรณีน่าสนใจที่แทรกขึ้นมาเกิดขึ้นในระหว่างนี้เนี่ยน้องไบร์ท ก็ถือว่าร้อนแรง ร้อนแรงทีเดียวแล้วก็ต้องตามกันดูเนี่ยท่านผู้ชม